สวัสดีครับคลิปนี้อยู่ที่โรงงานปาล์มรอคิวเทอยู่ครับ เมื่อกี้ลงมาปลดล็อกฝาท้ายเรียบร้อย เลอะมากช่วงนี้ฝนตกนี่มืดมาอีกแล้ว วู้ นี่พวกน้อย พวกน้อยพวกน้อยพวกน้อยร้อยเจ็ดห้า เนี่ยเป็นเพลาเดิมแต่ว่าใส่เป็นกระทะสิบเก้าจุดห้านะ ใส่ยางพิลารี่เลยว่ะสุด สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้านี่เห็นไหม แจ่มเลยครับ แต่ยังเป็นหกน็อตเหมือนเดิมนะกระบะสามมิตรรั้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็มีแป๊บราบนอีก โอ้ยางหลัง โอ้หน้าโคตรกว้างครับ หน้ากว้างมาก ดูมือผม ดูมือ โอ้โหหน้าโคตรกว้าง ยางญี่ปุ่นครับดันลอป ใช้เป็นสองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้ายี่ห้อดันลอป โอ้โหหน้ากว้างโคตรกว้างเลยว่ะ ล้น มันจะล้นบางโคนมันนิดนึงหรือไม่ก็เสมอเลย หน้ากว้างมาก ด้านนู้นก็เหมือนกัน มาดูตัวลูกกันบ้าง น่ะตัวลูกก็ใช้เป็นยางญี่ปุ่นเหมือนกันครับดันลอป แต่รู้สึกว่าตัวลูกนี่ทำไมล้อมันใหญ่ๆจัง เอ่อตัวลูกเป็น สองหกห้าหกสิบอ๋อนี่ขอบยี่สิบสองจุดห้านะเป็นแปดน็อตเป็นช่วงล่างแปดน็อตช่วงล่างใหญ่ เออแก้มเตี้ยมากเลยดูดิแก้มนิดเดียวเองแต่หน้ากว้างนะครับ สวยสวยสวย อยู่น่าใช้เหมือนกันนะเนี่ยหกล้อครับใส่สบายสบายไม่ได้แบก เส้นก็ราคาเท่าไหร่พันกว่าบาทหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แจ่มเลย นี่โอ้โหนี่นี่นี่หน้ากว้างมาก วิ่งปาล์มครับวิ่งปาล์ม ฝนมาแล้วครับมืดมาแล้ว นานๆจัดให้สักคลิประหว่างรอคิวเทปาล์ม เห็นพวกน้อยอยู่ด้านหลังพอดีโอ้โหพับล็อกโคตรใหญ่ คันนี้น่าจะเป็นตัวลูกของสิบล้อแล้วก็มาย่อนะครับถ้าผมจำไม่ผิด แต่ชอบยางมาก ตัวลูกทั้งแปดเส้นเนี่ยใช้เป็นยางเก่าญี่ปุ่นหมดเลยนะ ดันลอปบิดโตนโอ้สุดยอด น่า ขอบยี่สิบสองใส่ยางแก้มเตี้ย เออว่ะเฟี้ยวดีเหมือนกัน ดูดิ หน้ากว้างมาก กว้างกว่าของผมอีกนะแต่ดูดูดูอันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดู นี่นะ แล้วเดี๋ยวไปดูของผม ของผมใส่แค่ สิบเอ็ด ไอ เดี๋ยวดู สิบเอ็ด อาร์ นะ ดูดิ เอาจริง คืออันนู้นเหมือนจะกว้างกว่าเลย อันนี้ สิบเอ็ด อาร์ หมดเลยครับ ทั้งพ่วงยกเว้นล้อหน้า ล้อหน้าใช้ สองเก้าห้า แปดสิบ เก้าจุดห้า โอ้ฝนมาแล้วครับ อืมไหนยางหน้าพิลารี่ครับ สุดสุดสุด นี่ อันนี้น่าจะยางใหม่ไทยครับ โอตันนี่ น่าจะยางใหม่ไม่ใช่ยางเก่าญี่ปุ่นหรอกนี่ดอกยางเต็มเต็มเลย อ่า โอตานิครับ มันน่าใช้เหมือนกันนะ โอ้ เก่าญี่ปุ่นหมดเลย ยอด